สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วจ้า วันนี้นะคะเราพบกับใครคะ Dr. Green ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำนะคะนี่เลย น้องๆเครื่องแก้ไฟตกกันไฟตกสำหรับแอร์เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยหลายคนบอกว่าตอนนี้เปิดแอร์ไม่ค่อยได้เลยแอร์ทำงานไม่เต็มที่แอร์ทำงานไม่ปกติแอร์ทำงานไม่เสถียรนะคะ ที่บ้านเนี่ยเปิดแอร์ไปอยู่ดีแอร์ดับ อยู่ดีแอร์เปิดไม่ได้ ใช่ไหมคะสำหรับใครที่เจอปัญหาแบบนี้แอร์เปิดไม่ได้แอร์ทำงานไม่เต็มที่ทำงานไม่เสถียรนะคะแบบรู้สึกแบบเฮ้ยมันเป็นแบบนี้ไม่ได้นะมันผิดปกติมากนะคะถ้าเจอปัญหาแบบนี้อยู่นะคะแนะนำมาทางนี้ค่ะ มาทางนี้เลยนะคะจะแนะนำให้ว่าคุณต้องควรที่จะใช้นะคะอะไรบ้างนะคะเอาไปใช้สำหรับการอะไรคะแก้ไขปัญหาใช่ไหมใครที่เจอปัญหาแบบนี้นะคะไฟติดติดดับดับนะคะแอร์เปิดไม่ค่อยได้แอร์พังแอร์เสียง่ายนะคะไม่รู้เป็นเพราะอะไรหาสาเหตุไม่เจอมานี่ค่ะวันนี้เราจะมาบอกเคล็ดลับและมาทำให้คุณตาสว่างว่าที่แอร์คุณเสียบ่อยๆเนี่ยมันเป็นเพราะปัญหาไฟตกค่ะทุกคน ใช่ไหมเป็นเพราะปัญหาไฟตกจ้าแต่ก่อนอื่นนะคะกดไลค์กดแชร์ก่อนนะคะก่อนที่เราจะไปไขความลับให้ใช่ไหมคะทุกคนกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยรัวๆจ้ากดไลค์กดแชร์ไปเลยนะจ๊ะสำหรับใครนะที่ตอนนี้ทำไมจ๊ะ มีปัญหาเรื่องไฟตกอยู่มีปัญหาเรื่องไฟเกินอยู่นะคะมีปัญหาอยู่นะตอนนี้แบบ ไม่รู้จะทะเลาะกับใครแล้วนอกจากไฟใช่ป่ะทะเลาะกับไฟเฉยเลยนะคะทุกคน ทะเลาะกับไฟนะจ๊ะทะเลาะกับไฟมานี่เลย เดี๋ยวฉันจะช่วยนะคะแต่ว่าก่อนอื่นคุณลูกค้าต้องกดไลค์กดแชร์ให้ก่อนกดไลค์กดแชร์ให้ก่อนนะคะ ช่วยกันแชร์ก่อนกดไลค์กดแชร์กันก่อนเลยจ้า และจะมาบอกนะคะวิธีการแก้ปัญหา และจะมาบอกวิธีการแก้ปัญหาให้ว่าปัญหาที่เจอเนี่ยไฟตกใช่ปะแอร์ไม่เย็น แอร์ทำงานไม่เต็มที่นะคะไม่นิ่งไม่เสถียรเนี่ยจะแก้ไขยังไงนะคะเรามาช่วยคุณนะคะแก้ไขปัญหาได้แล้วก็ช่วยคุณทำไมคะให้คุณเนี่ยตาสว่างเลยว่าที่แอร์พังง่ายเนี่ยนะเพราะว่าไฟมันตกเพราะว่าไฟมันเกินเพราะว่าไฟมันกระชากใช่ปะ ถ้าใครมีปัญหาแบบนี้มาทางนี้จ้ะเราช่วยคุณได้นะคะไฟคุณจะตกไฟคุณจะเกินไฟคุณจะกระชากแอร์คุณทำงานไม่ได้นะคะหรือว่าสำหรับใครนะคะที่ทำเกี่ยวกับรีสอร์ทอะรีสอร์ทเนี่ย ถ้าสมมติว่าอะไรคะแอร์ไม่เย็นเนี่ย แอร์ไม่เย็นไฟไม่นิ่งนะคะลูกค้าไม่ชอบแน่นอนนะคะหรือว่าเราเนี่ยอย่างเช่นเราเนี่ยไปเที่ยวใช่ปะไปเที่ยวแบบนอนพักรีสอร์ทนอนพักโรงแรมเงี้ยไปถึงแล้วแอร์มันไม่เย็นอะเราก็รู้สึกมันไม่โอเคใช่ไหมคะ ใช่ไหมมันรู้สึกว่ามันไม่โอนะเธอเฮ้ยเจอปัญหาแบบนี้อะ ใช่ไหมคะ เพราะว่าเราตั้งใจที่จะมาทำไมคะนั่งพักนอนพักใช่ไหมพักผ่อน เราต้องมาเจออะไรแบบเนี้ยเราก็ไม่โอเคใช่ปะก็นี่เลย คุณลูกค้าหรือว่าคุณเจ้าของกิจการที่ทำเกี่ยวกับอะไรคะรีสอร์ทห้องพักโฮมสเตย์อะไรเงี้ย คุณต้องฟังค่ะคุณต้องมาฟังทางนี้เพราะว่าอะไรคะเราช่วยคุณได้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเราช่วยคุณได้เลยจริงๆนะคะเพราะว่าไฟตกเนี่ยมันทำให้คุณเนี่ยเจอปัญหานี้นะคะแล้วก็อยู่กับปัญหานี้ด้วยนะคะไฟตกมาไฟเกินมาไฟกระชากมาอุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยทำงานไม่เต็มที่ทำงานไม่เสถียรเนี่ยคือแบบจะต้องบอกว่า มันเป็นเขาเรียกว่า อันตรายเป็นภัยร้าย ไฟตกเนี่ยคือภัยร้ายที่คาดไม่ถึงเลยนะเพราะว่าอะไรเราไม่คิดว่าไฟตกเนี่ยมันจะร้ายแรงทำให้แอร์พังทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้าพังนะ บางคนเนี่ยก็คิดว่าเฮ้ยมันแค่แบบอะไรเองไฟตกเฉยๆเองคงไม่เป็นอะไรไม่ใช่ค่ะไฟตกนะคะมันเป็นอันตรายมากนะคะเป็นภัยร้ายนะคะที่มันจะทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้าเราเนี่ยเสียหายและพังใช่ไหมคะทุกคนมันทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้าเราเสียหายและพังนะถ้าคุณลูกค้านะคะไม่อยากทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้าคุณเนี่ยเสียหายหรือพังเพราะว่าไฟตกเพราะว่าไฟเกินเพราะว่าไฟกระชากนะคะคุณมาทางนี้เลยค่ะคุณมาทางนี้เลยจ้ะเราช่วยคุณได้นะคะไฟคุณตกแอร์พังบ่อยนะคะคุณใช้ตัวนี้ คุณใช้ตัวนี้ นะคะเครื่องแก้ไฟตกกันไฟตกที่เป็นรุ่นปรับและเพิ่มไฟอัตโนมัติค่ะและที่สำคัญนะคะรองรับไฟตกเนี่ยได้ต่ำมากๆนะคะรองรับไฟตกต่ำมากเลยรองรับไฟตกต่ำสุดเนี่ยก็คือมีตั้งแต่50โวลต์90โวลต์130นะคะ มีหลายรุ่นหลายแบบให้คุณลูกค้าเลือกนะคะไม่ว่าคุณลูกค้าต้องการที่จะรองรับไฟตกต่ำเท่าไหร่นะคะเราก็มี50โวลต์ไหมคะหรือ90ดีนะคะหรือ130ดีเราก็มีให้เลือกนะคะแล้วแต่รุ่นไปนะจ๊ะและช่วงนี้นะคะเครื่องแก้ไฟตกกันไฟตกสำหรับแอร์ก็มีไม่ว่าจะเป็นแอร์ 9,000 นะคะแอร์ 12,000 นะคะใช่ไหมคะทุกคน หรือว่าจะเป็นแอร์ 18,000 แอร์ 24,000 อย่างเงี้ยแอร์ 36,000 เนี่ยเราก็มีที่จะเอาไว้คุมเฉพาะแอร์นะคะตัวต่อตัวเลยก็ได้นะคะและที่สำคัญนะคะคุณลูกค้าเครื่องแก้ไฟตกกันไฟตกสำหรับแอร์นะคะสามารถที่จะใช้นะคะควบคู่กับแอร์แล้วก็ยึดกับผนังได้ด้วยและติดคู่กับแอร์ได้ดูหน้าตาสิหน้าตาดูดีดูสวยดูแบบว่าน่าใช้นะคะแนะนำให้ใช้เลยและที่สำคัญคุณลูกค้า เดี๋ยวจะให้ดูนะว่าด้านหลังตัวเครื่องนะคะด้านหลังตัวเครื่องเนี่ยสามารถที่จะยึดกับผนังได้เพราะมีช่องที่ยึดกับผนังเจาะกับผนังใช่ไหมแขวนกับผนังได้เห็นไหมคะ ยึดกับผนังแขวนกับผนังได้นะเนี่ย และนี่นะหน้าจอนะคะหน้าจอก็จะแสดงสถานะใช่ไหมคะว่าตอนนี้เนี่ยมีไฟเข้ามาเท่าไหร่ออกไปเท่าไหร่นะคะไฟตกเท่าไหร่ไฟเกินเท่าไหร่กระชากมาเท่าไหร่คือจะขึ้นจะมีให้เห็นเลยนะคะว่าตัวนี้เป็นแบบนี้นะ เป็นแบบนี้นะไฟเข้าเท่านี้ไฟออกเท่านี้คือมันจะขึ้นบอกเลยค่ะทุกคนนะคะสบายใจได้แล้วก็ที่สำคัญรุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่นที่ระบายความร้อนจากแบบธรรมชาตินะคะจะเป็นรุ่นที่ระบายความร้อนนะคะแบบธรรมชาติสามารถที่จะให้ลมเข้าได้พัดผ่านได้ดูนี่ ด้านบนนะคะจะมีช่องระบายความร้อนนะคะและด้านข้างจะมีช่องระบายความร้อนดีไซน์ออกมาให้อากาศเข้าได้ถ่ายเทได้ด้านหลังจะมีช่องระบายความร้อนและนี่ด้านข้าง นี่นะคะจะมีช่องระบายความร้อนเหมือนกันทางด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านหลังนะคะทุกคนค่ะมีช่องระบายความร้อนให้และที่สำคัญนะคะจะมีสายไฟที่แถมไปด้วยนะคะจะมีสายไฟแถมไปให้ด้วยแบบนี้นะคะและจะมีช่องที่บอกว่าช่องไฟเข้าช่องไฟออกด้วยนะคะจะมีบอกหมดเลยนะคะหน้าจอแสดงสถานะเป็นรูปแบบประหยัดนะคะหน้าจอเดียวแต่แสดง2สถานะนะคะเพื่อที่จะไม่เปลืองไฟประหยัดไฟนะคะทนทานใช้งานดีต้อง Dr. Green เท่านั้นนะคะกับเครื่องแก้ไฟตกกันไฟตกค่ะและที่สำคัญคุณลูกค้า และที่สำคัญนะคะเครื่องแก้ไฟตกกันไฟตกเป็นรุ่นที่ปรับและเพิ่มไฟอัตโนมัติอย่างแท้จริง 100% ค่ะและที่สำคัญด้านในจะเป็นหม้อแปลงขดลวดเต็มนะคะระบายความร้อนจ้าแบบธรรมชาติตามที่บอกไปนะคะและที่สำคัญด้านในใช้สายไฟขนาดใหญ่เส้นใหญ่นะคะเพื่อที่จะให้มันทำไมคะปรับไฟเร็วเพิ่มไฟเร็วแล้วก็ไม่ค่อยร้อนนะคะและด้านในจ้า จะมีอะไรคะทุกคนจะมีพวกอะไรคะไมโครโปรเซสเซอร์จะมีสมองกลที่ชาญฉลาดนะคะมาช่วยในเรื่องการทำไมคะปรับและเพิ่มไฟให้รวดเร็วทันใจนะคะรีเลย์ก็ใช้ขนาดใหญ่นะใช้รีเลย์ขนาดใหญ่นะทุกคนนะเดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดู รีเลย์นะคะรีเลย์จะแบบนี้รีเลย์ขนาดใหญ่นะคะและสมองกลหรือว่าไมโครโปรเซสเซอร์อะไรเงี้ยจะแบบชาญฉลาดอย่างแท้จริงแน่นอนนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะอ่ะเดี๋ยวให้ดูรีเลย์จากข้างหน้ารีเลย์ตัวขนาดนี้นะคะทุกคนถ้าใครที่สนใจนะคะเครื่องแก้ไฟตกกันไฟตกนะคะสามารถที่จะเข้ามาปรึกษาสอบถามสั่งซื้อกับเราได้นะคะเราสามารถที่จะช่วยคุณนะคะแก้ไขปัญหาไฟตกไฟเกินไฟกระชากได้อย่างดีนะคะได้อย่างดีอย่างเต็มที่เลยนะจ๊ะทุกคน สนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะจ๊ะแล้วก็วันนี้นะจะมาบอกราคาถูกราคาพิเศษใช่ปะเครื่องแก้ไฟตกราคาถูกราคาพิเศษนะคะสำหรับรุ่นถูกเนี่ยจะเป็นรุ่นนี้เลยนะคะจะรองรับแอร์เนี่ยได้ถึงนะคะ 1.5 ตันหรือว่า 18,000 BTU นะคะคุณพี่ราคาตัวนี้จะอยู่ตัวละ 2,990 บาทค่ะและส่วนตัวที่ใช้สำหรับอะไรคะแอร์ได้ถึง 2 ตันนะคะตัวนี้จะอยู่ที่ตัวละ 3,990 บาท 2 ตันหรือว่า 24,000 BTU นะคะสำหรับใครนะคะที่แอร์เสียบ่อยแอร์พังบ่อยแอร์ทำงานไม่เต็มที่แอร์ไม่เสถียรเลยนะคะอุปกรณ์ไฟฟ้าทำงานไม่ค่อยได้นะคะปรึกษาเราได้นะคะกับ Dr. Green ค่ะแก้ปัญหาไฟตกให้คุณได้นะจ๊ะสำหรับใครนะที่สนใจนะคะสอบถามได้สั่งซื้อกันเข้ามาได้นะคะกับ Dr. Green นะสั่งซื้อสอบถามปรึกษากันเข้ามาได้เลยนะคะกับ Dr. Green นะคะราคาดีราคาโดนใจราคาถูกขนาดนี้ถ้าไม่ซื้อก็บอกแล้วว่าพลาดจริงๆนะคะและสำหรับใครนะคะที่ต้องการที่จะสั่งซื้อสินค้านะคะเครื่องแก้ไฟตกกันไฟตกนะคะที่เป็นรุ่น ปรับและเพิ่มไฟอัตโนมัติ แนะนำมาทางนี้นะคะและก็ใครที่บอกว่าฉันจะสั่งซื้อผ่านออนไลน์ได้ไหมนะคะได้ค่ะสามารถเข้าไปสั่งได้นะคะไม่ว่าจะเป็น ลาซาด้า นะคะหรือว่าจะดีเซ็นทรัลนะคะหรือว่า ช้อปปี้ ก็ได้จ้ะหรือว่าจะสั่งตรงกับทางบริษัทก็ได้นะคะยินดีเลยนะคะทุกคนสามารถที่จะสั่งตรงกับทางบริษัทได้เลยนะคะสำหรับใครนะที่สนใจนะคะสามารถสอบถามปรึกษานะคะหรือว่าพูดคุยกับเราได้นะคะกับ Dr. Green แก้ไขปัญหานะคะให้คุณนะคะไฟตกไฟเกินไฟกระชากไฟไม่พอนะคะหรือว่าบ้านใครอยู่ปลายสายอยากจะเปิดแอร์นะคะเพราะว่าที่บ้านเนี่ยติดแอร์ไว้แล้วแต่ว่ามันเปิดไม่ได้ใช่ไหมแอร์เปิดไม่ได้ติดไว้แล้วนะแต่เปิดไม่ได้โอ้โหแบบเสียใจมากนะคะเสียใจเสียตังค์ด้วยใช่ไหมอ่ะอยากจะเสียตังค์แล้วอยากจะกลับมาเปิดแอร์ได้มาทางนี้ปรึกษาเราได้นะคะเราสามารถที่จะช่วยคุณนะคะให้คุณเนี่ยกลับมาเปิดแอร์ ได้อย่างดีได้อย่างเต็มที่นะคะทุกคนแอร์คุณไม่เย็นเปิดไม่ได้บ้านอยู่ปลายสายไฟไม่นิ่งไฟไม่เสถียรนะคะปรึกษาเราสอบถามกันเข้ามาได้นะคะกับเครื่องแก้ไฟตกกันไฟตกสำหรับแอร์ราคาเริ่มต้นตัวละ 2,990 บาทมีหลายราคามีหลายรุ่นนะคะถ้าสนใจต้องปรึกษาเราเท่านั้น Dr. Green เพราะว่าเราอะไรคะมีประสบการณ์ในเรื่องการแก้ไขปัญหาเนี่ยไฟตกเนี่ยมามากกว่า30กว่าปีแล้ว ใช่ไหมเรานะคะสามารถที่จะช่วยคุณได้เพราะเรามีประสบการณ์ในเรื่องการแก้ไขปัญหานะคะไฟตกเนี่ยมามากกว่า30กว่าปีนะคะเราแก้ไฟตกได้และที่สำคัญสินค้าที่เรานำเข้ามาเนี่ยเป็นสินค้าที่มีมาตรฐานรองรับนะคะไม่ว่าจะเป็นพวก ISO หรือว่า CE มีมาตรฐานรองรับหมดเลยจ้ะและที่สำคัญนะคะตัวนี้ การรับประกันก็มีนะ มีการรับประกันด้วย1ปีเต็มนะจ๊ะถ้าคุณลูกค้าสนใจนะคะกับเครื่องแก้ไฟตกนะคะกันไฟตกสำหรับแอร์ไม่ว่าจะเป็นแอร์ 9,000 แอร์ 12,000 แอร์ 24,000 นะคะแอร์ 36,000 เนี่ยเราก็มีนะคะมีครบจบที่เดียวที่ Dr. Green เท่านั้นนะคะหรือว่าสำหรับใครนะคะที่ต้องการที่จะใช้เครื่องแก้ไฟตกสำหรับเครื่องเสียงนะคะสำหรับเครื่องเสียงสำหรับทีวีสำหรับอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้านในสวนในไร่ในฟาร์มนะคะก็สามารถที่จะเอาไปใช้ได้นะคะเข้ามาปรึกษาได้และช่วงนี้ค่ะสูบน้ำกันเก่งมากนะคะไฟตกเก่งมากนะคะปรึกษาเราเข้ามาได้เลยนะคะกับ Dr. Green แก้ไขปัญหาไฟตกให้สำหรับคุณนะคะไฟคุณตกหรอไฟคุณเกินหรอไฟของคุณกระชากหรอบ้านอยู่ปลายสายหรอไฟไม่พอหรอปรึกษาเราสิคะ ใช่ไหมคะปรึกษาเราได้สอบถามเราได้นะคะพูดคุยกับเราได้นะคะกับ Dr. Green ปรึกษาได้นะสำหรับใครที่สนใจนะคะปรึกษากันเข้ามาได้เลยและตอนนี้ค่ะเรามีราคาส่งสำหรับลูกค้านะคะทุกท่านเรามีราคาส่งราคาพิเศษราคาโปรโมชั่นก็มีนะคะสำหรับใครที่อยากได้สินค้าเครื่องแก้ไฟตกกันไฟตกราคาพิเศษราคาโปรโมชั่นสามารถโทรมาได้นะคะที่เบอร์ 0926382229 ค่ะโทรมาได้หรือว่าจะ add ไลน์นะคะ ID Line @drgreen ค่ะ add เข้ามาคุยกันได้ปรึกษาได้พูดคุยได้นะคะเพิ่มเติมคุยได้หมดเลยนะทุกคนนะปรึกษากันเข้ามาได้นะราคาดีขนาดนี้นะคะ ราคาดีขนาดนี้ถ้าไม่ซื้อลูกค้าจริงๆคุณจะเสียใจนะคะเพราะว่าช่วงนี้เป็นราคาโปรโมชั่นเปิดตัวช่วงปีใหม่ด้วยซ้ำนะคะจริงๆเนี่ยให้รีบซื้อถ้าไม่รีบซื้อเนี่ยบอกเลยว่าทำไมคะทุกคน จะอดราคานี้นะคะราคานี้เริ่มต้นเพียงตัวเท่าไหร่เอง 2,000 ใช่ไหม 2,990 บาทเท่านั้น ราคานี้ก็คือส่งฟรีและเก็บเงินปลายทางได้ด้วยนะคะ หรือว่าใครจะซื้อผ่านบัตรเครดิต นะคะ ใครจะซื้อผ่านบัตรเครดิตก็ได้นะคะ เราสามารถที่จะให้คุณเนี่ยสั่งซื้อผ่านบัตรเครดิตได้เลยจ้าทุกคน สนใจก็อย่าลืม Dr. Green นะคะ ใช่ไหมไฟตกมาไฟเกินมาไฟกระชากมา ไฟไม่พอมาไฟไม่นิ่ง ไฟไม่เสถียรนะคะปรึกษาเราเท่านั้นนะคะกับ Dr. Green ใช่ไหมทุกคนปรึกษาเราเข้ามาได้นะคะ สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ และที่สำคัญทุกคนค่ะและที่สำคัญทุกคน ต้องบอกแบบนี้ว่าอ่ะตัวนี้ อย่างเช่นตัวเนี้ยเห็นปะการทำงานเป็นไงคะดีมากและดู นี่ช่องระบายความร้อนก็มีนะคะ ช่องระบายความร้อนแบบธรรมชาติก็มีค่ะ เห็นไหมจ๊ะมีหมดทุกอย่างนะคะสำหรับใครนะที่สนใจแล้วก็มีช่องอะไรคะช่อง อะไรคะ ที่เป็นหน้าจอแสดงสถานะเป็นรูปแบบประหยัดก็มี ถูกต้องไหมทุกคนหน้าจอก็มีนะคะ แสดงสถานะนะคะ ไฟเข้าไฟออกนะคะ ปรับไฟเพิ่มไฟให้นะคะสำหรับใครนะคะที่ช่วงนี้ไฟตกบ่อย ไฟเกินบ่อย ไฟกระชากบ่อยนะคะ ไฟไม่นิ่ง ไฟไม่เสถียรนะคะ ปรึกษาเราได้ สอบถามเราได้ สั่งซื้อเข้ามาได้นะคะ กับ Dr. Green แก้ปัญหาไฟตกนะ ใครที่บอกมีสำหรับแอร์อย่างเดียวเหรอ มีรุ่นอื่นด้วยนะคะ ไม่ว่าจะมีพวกเครื่องกันไฟตกสำหรับปั๊มน้ำนะคะ ช่วงนี้ปั๊มน้ำกันเยอะนะคะ คุมปั๊มนมปั๊มน้ำคุมพวกร้านกาแฟ ร้านขายของชำนะคะ ห้างร้านบริษัทอะไรเงี้ย หรือในฟาร์มนะคะ ในบ้านคนทั่วไปนะคะ ก็สามารถที่จะใช้ได้ เรามีหลายรุ่นคุณลูกค้านะคะ มีตั้งแต่ 5K 10K 20K 30K อย่างเงี้ย เราก็มีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประเภท 1 เฟสหรือ 3 เฟสเราก็มีค่ะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจนะคะ สินค้าเครื่องแก้ไฟตกกันไฟตกที่เป็นรุ่นปรับและเพิ่มไฟอัตโนมัตินะคะ ปรึกษาและสอบถามเราได้นะคะ แนะนำให้เข้ามาปรึกษาและสอบถามเรานะคะ กับ Dr. Green แก้ไขปัญหาไฟตกนะคะทุกคน ถ้าสนใจอย่าลืมโทรมานะคะ กับเครื่องแก้ไฟตกกันไฟตกค่ะ และช่วงนี้บอกเลยนะคะ คุณลูกค้าว่าถ้าคุณลูกค้า สนใจนะคะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจจริงๆนะคะ สามารถโทรเข้ามาปรึกษาได้ตามเบอร์ที่อยู่ด้านล่างนะคะ และก็อยู่ด้านบน จะมีให้ทั้งสองข้างสองบนสองล่างเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ โทรมาปรึกษาก่อนนะคะ ก่อนที่จะสั่งซื้อนะคะ สินค้านะคะ สามารถโทรมาปรึกษาได้สอบถามได้นะคะ ราคาโดนใจนะคะ ราคาโดนใจ คือต้องบอกเลยว่าเป็นราคาขวัญใจ ชาวนาก็ว่าได้ ราคาโดนใจชาวนาชาวสวน ชาวไร่นะคะ เป็นขวัญใจจริงๆนะคะ ถ้าใครที่สนใจนะคะ สามารถที่จะปรึกษาและสอบถามกับเรามาได้นะคะ กับ Dr. Green เนี่ยแก้ไขปัญหาให้คุณได้นะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวจะให้ดู อันนี้คือรีเลย์ขนาดใหญ่นะคะรีเลย์ขนาดใหญ่ และอันนี้คืออะไรคะอันนี้คือ เครื่องกันไฟตกสำหรับแอร์และนี่ก็สำหรับแอร์เหมือนกันนะคะสำหรับใครที่มีปัญหานะจ๊ะไฟตกบ่อยไฟเกินบ่อยไฟกระชากบ่อยไฟไม่นิ่งเลยไฟไม่เสถียรเลยนะคะปรึกษาแล้วเข้ามาได้สอบถามกันเข้ามาได้ใช่ไหมคะปรึกษาและสอบถามกับเราได้นะคะกับ Dr. Green แก้ปัญหาใช่ปะ Dr. Green แก้ปัญหาไฟตกนะคะเรามีประสบการณ์ในเรื่องการแก้ไขปัญหาไฟตกเนี่ยมามากกว่า30กว่าปีแล้วใช่ไหมทุกคนและที่สำคัญนะคะเราเนี่ยสามารถที่จะช่วยคุณนะคะแก้ไขได้ใครสูบน้ำไม่ขึ้นนะคะสูบน้ำไม่ขึ้นปรึกษาเรานะคะไฟไม่นิ่งไม่ดีไม่เสถียรนะคะอุปกรณ์ไฟฟ้าพังเสียหายเพราะว่าปัญหาไฟตกเพราะปัญหาไฟเกินเพราะปัญหาไฟกระชากนะคะสามารถเข้ามาสอบถามปรึกษาสั่งซื้อกับเราได้ค่ะ ปรึกษาและสอบถามและสั่งซื้อกับเราได้นะจ๊ะที่สำคัญนะลูกค้าช่วงนี้มีโปรโมชั่นพิเศษ ส่งฟรีและก็เก็บเงินปลายทางได้นะคะราคาโปรโมชั่นพิเศษนะคะส่งฟรีและเก็บเงินปลายทางได้นะคะทุกคนถ้าทุกคนสนใจนะคะถ้าทุกคนสนใจนะคะปรึกษาเราได้กับ Dr. Green นะจ๊ะ อ่ะสำหรับวันนี้ละกันเนาะทุกคนเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมีนะคะกฎเหล็กนะคะ9ข้อ9อย่างนะคะมาแนะนำว่าคุณลูกค้าเวลาที่จะเลือกซื้อค่ะเครื่องแก้ไฟตกกันไฟตกที่ดีควรเลือกซื้อยังไงอ่ะข้อ1เลยเลือกซื้อของที่มีมาตรฐานรองรับนะคะอย่างเช่น2รุ่นนี้มีมาตรฐานรองรับนะคะไม่ว่าจะเป็น ISO 9001 14001 CE ก็มีนะคะและ2จะต้องเลือกอะไรคะด้านในที่เป็นหม้อแปลงขดลวดเต็มค่ะข้อ3จะต้องเลือกตัวที่ระบายความร้อนแบบธรรมชาติจะได้ไม่เปลืองไฟนะคะทนทานใช้งานง่ายนะคะและข้อ4จะต้องมีรีเลย์ขนาดใหญ่ตัวใหญ่เพื่อที่จะสตาร์ทมอเตอร์ปั๊มน้ำหรือแอร์ต่างๆนะคะคุณพี่และข้อ5จะต้องมีอะไรคะมีสมองกลที่ชาญฉลาดและข้อ6จะต้องมีไมโครโปรเซสเซอร์ที่ชาญฉลาดนะคะและที่สำคัญจะต้องเป็นรุ่นที่รองรับไฟตกต่ำมากๆค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะหน้าจอจะต้องแสดงผลด้วยนะข้อ9เนี่ยหน้าจอจะต้องแสดงผลเป็นรูปแบบประหยัดนะคะจะได้ไม่เปลืองไฟ ไฟจะได้ดีจะได้นิ่งจะได้สวยนะคะทุกคน ถ้าสนใจนะคะ ปรึกษาสอบถามกับเราได้นะคะ ถ้าชอบนะคะ กดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้คลิปนี้ด้วยนะคะทุกคนนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้คลิปนี้ให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ฝากเครื่องแก้ไฟตกสำหรับแอร์นะคะ2รุ่นนี้ราคาถูกๆไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ